สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมมาผม Besperz นะแล้วตอนนี้ก็อยู่เกม SMASH Legends กันนะครับผมโดยในวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครมารีน่ากันนะฮะซึ่งเป็นรีวิวที่ไม่ได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้วผมเนื่องจากว่าผมไม่ค่อยจะมีเวลาอัดคลิปยาวๆแบบนี้สักเท่าไหร่นะผมปกติไปอัดแต่เกม Battle Cat หรือเกมแมวผมมันอัดง่ายดีนะฮะ <laughs> โอเคนะผมเราจะข้ามขั้นตอนการตีธรรมดาการโชว์ skill อะไรทุกอย่างไปแล้วกันนะผมเนื่องจากว่าคลิปรีวิว patch ครั้งที่แล้วเนี่ยผมทำไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่าผมไม่ไม่เจออะไรที่มันแปลกๆนะเขาเรียกว่าอะไรวะผมไม่เจออะไรที่มันแบบว่าเป็นเทคนิคใหม่ๆนะครับผมมองกันผมมาเข้าสู่การรีวิว perk กันเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่การรีวิว perk นะผมขอคั่นเวลาสักนิดนึงนะผมขอเขาเรียกว่าอะไรผมขอพูดความรู้สึกของน้องมารีน่ามาก่อนละกันนะครับผมว่าเล่นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับก็ง่ายๆเลยนะทุกคนผมเล่นแล้วรู้สึกว่าพลิ้วเกินแทงนะครับผมสำหรับน้องมารีน่านะฮะใครที่แบบว่าอยากเล่นแนะนำให้เล่นนะผมใครที่ดูคลิปนี้จบคลิปนี้ผมจะลงวันพฤหัสใช่ไหมมันจะมี patch note มาวันศุกร์นะผมก็ซื้อในวันพฤหัสนั่นแหละเออ <laughs> ซื้อวันพฤหัสนะผมแล้วก็เล่นภายในวันศุกร์นะผมมันจะมี patch note มานะผมแล้วก็อ่านดูนะฮะว่าน้องจะโดน nerf หรือเปล่านะผมหรือจะมาดู live stream ผมในวันศุกร์ก็ได้นะครับว่าน้องจะโดน nerf ไหมอะนะเออถ้าโดน nerf ก็เล่นต่อนะผมจนกว่าจะถึงวันอังคารนะผมเล่นเอาความสนุกนะผมก่อนที่น้องจะโดน nerf นะฮะเพราะว่ามีแววแล้วเนี่ยน้องน่าจะโดน nerf แน่ๆนะครับผมสำหรับน้องมารีน่านะฮะเพราะว่ามันพลิ้วเกินแท้งจริงๆนะผมแต่มันก็มีข้อเสียหลายอย่างนะอ่ะผมบอกข้อเสียง่ายๆเลยแล้วกันนะผมน้องจะแพ้ตัวละครประเภทที่แบบว่าคุมโซนหรือคุมพื้นที่นะครับผมตัวละครหลักๆที่ผมเห็นเลยนะผมสำหรับน้องที่แพ้นะผมก็คือหนึ่งหมูนะผมตัวหมูนะฮะอ่าชื่ออะไรนะผมลืมละบิกกี้นะครับผมตัวที่สองยงยงอีนะผมน้องจะแพ้ทางประเภทที่แบบว่าเอาตัวแดงสวนได้เหมือนกันนะผมก็คือเขาปาตัวแดงสวนเนี่ยปั๊บเราก็สามารถแพ้ทางได้เหมือนกันนะผมยงยงอีดองกี้อะไรทำนองนี้ผมที่เขาตัวแดงตัวเราได้นะฮะน้องก็จะแพ้ประมาณนี้แหละนะผมพวกคุมโซนหรือพวกที่ตัวแดงสวนนะครับผมก็ไปคิดดูนะผมว่าจะแพ้ตัวอะไรมั่งนะฮะโอเคมาเราเข้าสู่การรีวิว perk กันดีกว่านะครับผมโดย perk แรกของน้องนะผมชัยโยโฮฮิลนะผมฟื้นฟูพลังชีวิต แปดเปอร์เซ็นต์ นะผมต่อจำนวนศัตรูที่โดนการโจมตีลงสู่พื้นของท่า ultimate นะครับผมอธิบายง่ายๆเลยนะผมนั่นก็คือเมื่อเราใช้ท่า ultimate แล้วโดนศัตรูเนี่ยเมื่อเราท้าลงพื้นปุ๊บเราก็จะได้รับ heal แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะผมซึ่งผมอัพเลเวลห้าแล้วด้วยนะเลเวลห้าแล้วก็ตัวละครเลเวลสิบห้านะผมกดไปปุ๊บ ป้าบ ป้าบ จะ heal ประมาณห้าร้อยสิบแปดนั่นเองนะผมก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะเออปุ๊บป้าบ ป้าบจะ heal ตามจำนวนคนที่โดนเลยนะครับ perk ต่อมานะผมท่าต่อเนื่องนะครับผมลด cooldown ลงหนึ่งวินาทีเมื่อโจมตี skill โดนศัตรูนะครับผม perk นี้ก็ง่ายๆเลยก็คือเมื่อเรา skill ไปแล้วโดนศัตรูเนี่ย cooldown จะลดลงไปหนึ่งวินาทีทันทีนะครับผม cooldown ของมันสี่วินาทีนะครับผม กดไป ปุ๊บ ป้าบเห็นไหมมันจะเด้งขึ้นมาหนึ่งวิเลยผมจะเหลือสามวิทันทีนะครับกดแบบระยะประชิด ป้าบประมาณนี้นะผมพอมันจะนับเป็นฮิตด้วยนะเออพอเราโดนศัตรูสองฮิตปุ๊บมันก็จะโดนสองวิเลยนะผมแบบเนี้ย ดูนะผมจะใช้ระยะประชิดนะครับผม ปึ๊บปึ๊บมามันจะโดนสองฮิตแบบนี้นะครับก็จะได้มาสองวินั่นเองแล้วถ้าใช้กลางอากาศล่ะอันนี้คือศัตรูกี่ตัวนะหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคสามตัวนะผม ปับปับปับเรียบร้อยโอ้โหโดนไปเยอะมากได้ cooldown เรียบร้อยนะผมถ้าที่ผมมองก็คือใช้บนกลางอากาศจะได้ cooldown ง่ายกว่านะผมแต่ถ้าใช้บนพื้นจะได้ cooldown น้อยกว่าก็จริงแต่มันก็ skill บนพื้นมันโกงกว่าเนาะ perk ที่สามนะผมบทเพลงนางเงือกนะครับผมเพิ่มความเร็วกันขึ้นที่อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อใช้ skill บนพื้นดินนะผมจะสร้างการไหลเวียนของน้ำนะผมที่คงอยู่เป็นเวลาหนึ่งวินาทีนะครับผมในเส้นทางที่เคลื่อนที่นะฮะโดยไอ้เส้นทางเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วกันขึ้นที่อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับเพื่อนนะครับผมก็คือถ้าเพื่อนวิ่งตามน้ำของเราอะเพื่อจะได้วิ่งเร็วขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเอฟเฟกต์ perk นี้นะผมมีสองอย่างง่ายๆเลยก็คืออย่างแรกคือวิ่งเร็วขึ้นนะผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมเปิบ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 แบบนี้นั่นเองนะเปิบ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 ประมาณนี้นะผมแล้วก็เอฟเฟกต์ที่สองก็คือเมื่อเราใช้ skill ดำน้ำปั๊บอ่าเอาใหม่เอาใหม่เห็นไหมไหมมันจะมีละอองน้ำนิดๆหน่อยๆนะผมต้องสังเกตดูดีๆนะผมมันมองยากมากๆนะครับดูนะ จึ๊บ เห็นไหมมันจะมีละอองน้ำข้างหลังนิดนึงนะผมซึ่งถ้าเพื่อนเดินตามน้ำของเราอะเพื่อนจะวิ่งไวขึ้นนั่นเองนะฮะเอาตรงๆเอฟเฟกต์ด้านหลังมันใช้ยากมากเลยทุกคนเพราะว่าเพื่อนต้องวิ่งตามตูดแบบตามตูดเราจริงๆนะผมถึงจะได้เอฟเฟกต์นี้นะฮะเนี่ยปึ๊บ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  เออซึ่งมันก็ไม่ได้กว้างมากด้วยเดี๋ยวแถมหายไปไวมากด้วยนะครับ perk ที่สี่นะผม perk สุดท้ายของ perk ธรรมดาเนี่ยนั่นคือท่าเตรียมนะผมวิดพื้นท่าเตรียมนะฮะรับเกจ cooldown ท่า ultimate เพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมเมื่อโจมตีศัตรูโดนด้วยการโจมตีครั้งสุดท้ายของการโจมตีบนพื้นดินครั้งที่สามนะฮะ perk นี้ง่ายๆเลยก็คือเมื่อเราตีครั้งที่สามปุ๊บไอโดดฟาดหางอ่ะพอเราตีครั้งสำเร็จเราจะได้ cooldown ของท่า ultimate คืนนะผมแบบเนี้ยหนึ่งสองสามอ่าซึ่งมันต้องโดนศัตรูด้วยนะผมซึ่งต้องโดนท่าที่สามด้วยนะเพราะว่าสองท่าแรกไม่ขึ้นนะผมแบบนี้ดูนะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะมันก็จะได้ตามประมาณว่าเหมือนท่าตีเฉยๆนะผมแต่ถ้าเราตีกระโดดครั้งที่สามปึ๊บปึ๊บ ป้าบเห็นไหมมันจะดีขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะผมประมาณนี้นะครับเอาตรงๆก็เออผมมองว่าไม่ค่อยไม่ค่อยแจ๋วไม่ค่อยเจ๋งแจ๋วเท่าไหร่นะ perk นี้นะไหนลองซิท่าโดนศัตรูหลายๆตัวพร้อมกันนะผมจัดเตรียมสถานที่สักครู่ดูนะ หนึ่งสองสามอุ้ยได้เยอะอยู่นะ ก็คืออันนี้คือโดนสองตัวพร้อมกันนะผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโดนสองตัวก็จะได้เยอะขึ้นนะผมถ้าโดนสามตัวก็จะยิ่งเยอะยิ่งขึ้นนะผมเยอะขึ้นมากๆนั่นเอง ป๊าบประมาณนี้นะครับอธิบายง่ายๆอีกครั้งก็คือเมื่อเราโจมตีศัตรูโดนนะผมด้วยฮิตที่สามหรือฮิตสุดท้ายของการโจมตีธรรมดาเนี่ยเราจะได้เกรด ulti เพิ่มนะครับผมซึ่งก็จะนับเป็นต่อฮิตหรือต่อหนึ่งตัวนั่นเองนะผมต่อศัตรูหนึ่งตัวนั่นเองนะฮะ perk สุดท้าย perk ทองนะผมความสามารถ ultimate นะผมความสามารถ ultimate ลิ้นพันนิดนึง Encore นะผมหรืออังกอร์นะผมผมชอบอ่านคำว่าอังกอร์มากกว่านะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษไว้ให้นะครับผม
Encore.
เอนคอร์
ผมชอบอ่านว่าอังกอร์ได้คำนี้เพลงขึ้นมาเลยตอนนี้โอเคกระโดดอีกครั้งนะผมเมื่อใช้ท่าจึงเหมยนะโดยการกระโดดโจมตีครั้งที่สามเนี่ยจะสร้างความเสียหายเจ็ดร้อยนะผมตามเกณฑ์เลเวลหนึ่งนะฮะและเพิ่มความเสียหายจากท่า ultimate อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งปืนนี้ง่ายๆก็คือท่า ultimate เราเนี่ยจะโดดขึ้นมาสามครั้งนะผมคือจำจริงแล้วอ่ะการตีของเราเนี่ยจะโดดทั้งหมดแค่สองครั้งแต่มาแต่พอใส่ perk นี้ปุ๊บมันจะโดดสามครั้งนะฮะซึ่งไอ้ damage ครั้งที่สามจะทำ damage แค่เจ็ดร้อยหน่วยเท่านั้นนะครับผมแต่อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือมันจะเพิ่มความเสียหายของท่า ultimate สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะอันนี้คือผมพูดเท่าที่ผมไม่รู้นะผมก็คือมันจะเพิ่มแค่สองฮิตแรกนะผมโดยฮิตที่สามมันจะไม่เพิ่มนะครับมาเรามาดูไปพร้อมกันเลยดีกว่านะผมว่าจะมันจะเพิ่มแค่สองฮิตแรกหรือเปล่านะผมหรือเพิ่มฮิตที่สามด้วยนะฮะซึ่งสองฮิตแรกมันจะประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหมนี่ไงเมื่อมันจะลงพื้นฮิตแรกมันจะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบนะผมแล้วฮิตที่สองจะเป็นเก้าร้อยหน่วยนะฮะ อยู่นะ กดไป ปิดอัน ชึบ ป้าบแปดร้อยเจ็ดสิบป้าบหนึ่งพันสี่สิบ อ่ามันจะเพิ่มนะผมเพิ่มสองฮิตแรกแน่ๆแล้วแต่ฮิตที่สามผมใช้ไม่โดนเมื่อกี้เอาใหม่ หนึ่ง สอง สามอุ้ยฮิตที่สามก็เพิ่มทุกคนอ๋ออย่างนี้นี่เองเจ็ดร้อยหน่วยก็กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะผมวันนี้ผมไม่แน่ใจเว้ย เพิ่มหนึ่งแปดร้อยเจ็ดสิบ สอง หนึ่งพันสี่สิบสี่สาม หนึ่งพันสองร้อยสิบแปดนะครับผมมันที่ที่สามจะแรงที่สุดด้วยนะฮะโอเคนะผมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมอธิบายถูกหรือผิดยังไงนะผมแต่ผมทดลองให้แล้วเรียบร้อยนะฮะโอเคนะเราจะตีความหมายนะผมรับตามอธิบายผมใหม่ perk นี้นะผมจะทำให้เราสามารถใช้ ulti ได้อีกครั้งหนึ่งนะผมก็คือเราจะสามารถใช้ ulti เนี่ยแล้วก็โดดย่ำพื้นได้ถึงสามครั้งนั่นเองนะผมแล้วก็ความเสียหายทั้งหมดเนี่ยของท่า ultimate เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอาง่ายๆก็คือครั้งที่สามมันน่าจะอิง damage ประมาณเจ็ดร้อยหน่วยมั้งหรือไม่ก็เจ็ดร้อย เก้าร้อยห้าสิบนะครับผมเนี่ยผมว่าน่าจะเก้าร้อยห้าสิบนะน่าจะเรียงเป็นเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็เก้าร้อยนะครับผม จบไปแล้วกับการรีวิว perk ผมต่อไปจะมาพูดถึงการอ่าแนะนำ perk ละกันนะผมว่าใส่ combo ไหนดีนะครับอ่ะบอกไว้ก่อนเลยนะผมว่า perk ของคาริน่าเนี่ย perk ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถใช้ได้คละกันหมดเลยนะผมแล้วแต่เราจะสามารถคิดได้เลยนะผมจะใส่ perk ไหนนะฮะโดยผมจะแบ่งออกเป็นสองอย่างหลักๆนะผมก็คือ combo นี้กับ combo ด้านล่างนี้นะครับผมไอ้สามอันเนี่ยเราสามารถคละได้เลยนะผมเนื่องจากว่าสอง perk เนี่ยผมมองว่ามันจะเป็นการเน้น skill นะฮะจะเป็น perk ที่เน้นใช้ skill นะครับผมและทำให้เราพลิ้วนะครับส่วนไอ้สาม perk ด้านล่างเนี่ยจะเป็น perk ที่เน้นการใช้ท่า ultimate ทั้งหมดเลยนะครับผมเออถ้ากดดูเนี่ยมันจะเป็นท่า ultimate ทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งเอาตรงๆผมชอบสอง perk นี้นะผมมีสองเหตุผลนะเหตุผลแรกมันทำให้ผมพลิ้วขึ้นนะผมเหตุผลที่สองนะก็คือผมใช้ท่า ultimate ไม่ค่อยโดนเขานะฮะ <laughs> ผมก็เลยไม่ใส่สาม perk ล่างนั่นเองนะผมว่าผมใช้ท่า ultimate ไม่โดนนะครับผมโอเคจบไปแล้วกับการแนะนำ perk ของเราจะมา test กันดีกว่านะครับ ปึ๊บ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 โอเคป้าบเรียบร้อยผมตาย กูเล่นตั้งนาน อ่าทำ damage เป็นสามหมื่นหกนะผมยืนวงไปหนึ่งนาทีสิบสามอ่าสิบหกวินะผมทำ damage สามหมื่นหกโดน damage ไปสี่หมื่นสองนะผมแล้วก็ฮิวไปสองหมื่นห้านะฮะ อ่า โอ้โหโอ้โหโอเคนะผมนี่รอบที่สามแล้วน่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมจะอัดแล้วนะครับแพ้ชนะไม่รู้แหละแต่ผมได้เลือกคนสุดท้ายเลย ถ้าไม่ได้เลือกมารีนาก็คือจะเอารอบเมื่อกี้แหละที่แพ้น่ะแหละลงนะครับผม <laughs> โอเคนะผมฝั่งเขามีแกะมีมังกรมีโดยฝั่งผมมีไคเซอร์แล้วอลิสแล้วก็มารีน่านะครับผม อ่าหวังว่าฉันจะชนะสักทีนะหมาผมปวดเยี่ยวด้วยนะครับผมโอเคได้เวลาใส่สุดนะครับผมด้วยความปวดเยี่ยว อ่าฮะปึ๊บปึ๊บกด skill ไหลไปปึ๊บกด ulti ไปป้าบวิ่งไปปึ๊บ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  skill ไปอีกทีหนึ่งหนึ่งทีปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอเคปึ๊บปึ๊บ อ่าเขาเมฟเรานะครับผมโอ้โหเขาเมฟเรานะฮะ ปึ๊บ โอ้โหโอ้โห ชึบชึบเออดีแน่มันไส้นะผมโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ชึบชึบชึบโอเค ปึ๊บ อ่าฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเคเรียบร้อยนะผมได้วงมาแล้ว โอเคโอเครอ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 ปึ๊บ มุดไปโอเค โอเค ฮึบฮึบฮึบโอเค มุดไป ปาปามันเป็นแผน ฮึบฮึบ จุกจุกจุกฮึบ ปาระเบิดโอเค ฮึบ ฮึบโอเค ปึ๊บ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 ดักเขาตั้งแต่หน้าฐานนะผมหวังว่าเพื่อนเราจะทำได้นะฮะ โอเคโอเค ยืบ อ่ามันอยู่นี่มันอยู่นี่ฮึบดักไป ฮึบโอ้โหโดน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 มุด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 อ่าดักหนุยไปเนอะผมไม่เป็นไรเราตายละไปนะไปนะ โอ้โหไม่ก็ฮึบ เอาไงดีวะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า ฮึบเอ้ยโอ้โหนี่ไงผมแพ้มังกรนะผม การแพ้มังกรมันเป็นแบบนี้นี่เองโอเค ฮึบ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเปิดกระโดดไม่น้ำเมื่อกี้ผมพลาดโอเคเพื่อนโอเคมา ฮึบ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 เออโอเคเขาเด้งออกหมดปับปับ ปับโอเค อุ้ยโดนอติสวน ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเค โอเค โอเค เรียบร้อยเขาตายไปละ เอาไคเซอร์เร็ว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 ผมตายก่อนผมตายก่อนผมตายก่อน โอเคนะผมผมตายจะง่ายสุดนะครับผม โอเคหวังว่าไคเซอร์เราโอเคไคเซอร์ยืนได้อยู่แล้วนะบอกไคเซอร์เก่งนะฮะชีบ ตัวละครมันเก่งนะโอเคไม่ก็เราโดนได้ไงวะเออ ชิบหายละเพิ่มเพิ่ม โอเคเออทำดีมากอลิส โอเคนะผมยืนวงไปยืนวงไปฮึบโอเคพยายามร่อยเขานะผม โอเคโอเคโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอเค ฮึบฮึบเพื่อนเรายืนให้อยู่นะผมเราอย่าลดเลือดโดยเปล่าประโยชน์โอเคโอเคยังอีกเหรอฮึบฮึบฮึบ เรียบร้อยชนะไปแล้วนะผมโอ้โหยกความงามความดีให้ไกเซอร์นะผมแต่อลิส เอ็ม วี พี นะฮะ เอออลิสก็ดีอลิสก็ดีนะครับผมเออไกเซอร์นี่ตัวมังกรมันโกงมากนะครับผมตอนตีนะครับผมเปิดบาร์และตัวใดตลอดเวลานะฮะ โอเคผมทำ damage ไปสามหมื่นสามโดนไปสองหมื่นห้านะครับผมยืนวงแค่สามสิบสี่วินะผมเนื่องจากว่ารอบนี้ผมเล่นแบบว่าสายเติมนะผมเล่นสายเติมเอานะผมไม่สายยืนแล้วเล่นยืนแล้วแม่งเพื่อนไม่เติมก็จบกันแล้วสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็เป็นการรีวิวตัวละครใหม่มารีน่านั่นเองหลังจากที่ไม่ได้ทำนะฮะทีมูนอาจจะตามหลังมาน่าจะไม่เร็วนี้นะผมแต่น่าจะตามมาแน่นอนสำหรับตัวละครตีมูนนะฮะส่วนมารีน่าเขาทิ้งท้ายไว้ว่าใครที่มาดูคลิปนี้หลังจากอาทิตย์หน้าไปนะผมหลังจากวันที่เท่าไหร่นะผมขอเช็คดูสิหลังจากวันที่สิบตุลาไปเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะผมความเก่งมันอาจจะหายไปแล้วนิดนึงนะฮะอะไรทำนองนี้นะผมก็ลองปรับปรับใช้กันได้เดี๋ยวตามที่ผมแนะนำไปนะครับ perk ที่แนะนำไปก็ประมาณนี้แหละนะผมมีเซตบนกับเซตล่างนะผมค่าค่าเอานะผมว่าจะใส่ perk ไหนนะฮะมารีน่าใช้ได้ทุก perk นะผมโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ